นะครับก็เออเป็นสามแต้มที่เราเองก็คาดหวังแล้วแหละแต่มันอาจจะนิดนึงที่เรายิงน้อยไปหน่อยทั้งที่เราก็มีโอกาสเยอะนะครับก็มันอาจจะทำให้ดีใจแหละแ
อืม
ครับ
ต่ก็เออมันน่าจะยิงลูกสองลูกสามเพื่อที่จะสร้างโมเมนตัมในการที่ไปเจอกับเติร์กเมนิสถานในเกมนัดหน้า
อืมใช่ใช่
ให้ได้ด้วยแต่พอมันยิงหนึ่งศูนย์คราวนี้ ก็ต้องไป นัดหน้าต้องเจอเติร์กเนี่ยมันก็ต้องไปสร้างโมเมนตัมกันใหม่ในการที่จะเข้าอกเข้าใจกันจริงๆครึ่งหลังนั้นดีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงว่าประตูไม่ได้เท่านั้นเองก็น่าเสียดายเท่านั้นนะครับ
แต่แต่ว่าสิ่งเอางี้สิ่งที่เราผมว่าคนคนที่ไล่อ่ะเข้าใจในมุมหนึ่งนะโบนะเขาอาจจะแบบเขาคาดหวังกับอิชิมากนั่นแหละแล้วคราวนี้
อืม อืม
เราก็นั่งคุยกันอยู่นะจริงๆไลฟ์อยู่ใน TikTok ตัวเองยังบอกเลยว่าทำไมฟุตบอลอิชิมันขาดความดุดันแบบค่อยๆลดน้อยถอยลงโดยเฉพาะในอาเซียนน่ะผมว่าเนี้ยอาเซียนเอฟเฟกต์จริงๆมันเหมือนกับกลายว่าก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นที่โค้ชหรือนักบอลอ่ะมันกลายเป็น
อืม อืม
ทุกคนเล่นแบบเล่นเพื่อความชัวร์
อืม
ครึ่งแรกอะกลับไปเหมือนเกมกับอัฟกานิสถานเหมือนกันเลยก
อืม
็ คือจังหวะไม่ค่อยเสี่ยงเซนเตอร์เราบิวอัพบอลไม่ได้เนี่ย
อืม
อ่ะผมถามว่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย อ่ะถ้าคุณมีกองเกมแบบเนี้ยที่ เขาแทบไม่ได้บุกเลยสมมุติเนี้ย
อืม
คุณเอาเซนเตอร์เซตบอลได้ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมยุคนั้นเขาถึงต้องเอากฤษดาไปเซตบอล
เออ
อืม
ในเกมที่ต้องบุกเพราะว่ามันต้องจ่ายแจกจ่ายบอลให้เร็วซึ่งวันนี้มันพิสูจน์ได้เห็นว่า เอเลียสกับโจนาธานก็ยังเซตบอลคือถ้าเราต้องการบอลทะลุอ่ะ
เออ
อืม
เราใช้ใครไหมวันนี้เราใช้วีรเทพ
อืม
ทางออกมา
ไปทะลุจากข้างหลัง
ทางออกมา
อืม
เออฉะนั้นผมบอกเลยว่าไปเอาเคเนตดูเก้ามาอันนี้ปั่นปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวคราวนี้มาแล้ว
เออ
เอออ้าวสมมติถ้าเกิดเอาดูเก้ามาคุณก็มันถอยวีรเทพมาวีรเทพก็ไปแทงแดนสองเอาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แล้วพอแล้วเลิกพูด
อืมอืม
เอากฤษดามาได้ไหมพี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาได้
เอากฤษดามาได้ไหม
เอาเกิดแฟนบอลก็ไม่เอาอีก
มัน มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เงื่อนไขในแต่ละเกม
ใช่คืออย่างที่โบบอกอ่ะพอมันยิงน้อยมันไม่ถูกใจอ่ะผมว่าทุก
เออ
อืม
คนระบายได้หมดแหละแต่ท้ายสุด
เออ
เออ
คือพอตามจ็อบอ่ะมันมันมันได้สามคะแนนเกมแรกเนาะมองว่าเกมแรกมันมันยากแล้วกัน
ใช่ คือมันหนึ่งศูนย์นะแต่สมมุตินะที่กำลังไล่อยู่อะแล้วมันเปลี่ยนจากโอกาสของสุพนัทกี่ครั้งเป็นลูกที่สองเป็นคนนั้น
ใช่ แฮตทริก แฮตทริก
สุภโชคชนเสาใ
ชนเสา
ธีรศักดิ์
ครอีกอ่ะ
ลง
ธีรศักดิ์
อืม
เออ
ลงไปสักสามลูกเลยไล่ปะ
ได้นะ สามสี่ลูก
เออแต่จริงๆรูป
อืม
สี่ศูนย์นะ
เกมครึ่งหลังเราก็แทบจะ
ครับ
ใช่ใช่
เก็บไว้หมดแล้วอะแต่เพียงแค่ว่ามันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ต้องไล่โค้ชใช่ไหม
ใช่ ครับ
เออ
โอ้ย
เออ
อันนี้อันนี้
มันใจใจร้อนไปหน่อย
อันนี้ไม่โทษไม่โทษ
ใจร้อน
อืม
ดีชีเลยพอเขาทำหมดแล้วเหลือที่นักเตะแล้วว่าทำได้
อืม
อืม
ไม่ได้เอาว่าหน้าที่เมื่อวานเมื่อคุยกับโค้ชอ้นรายการเคลียร์ริมเส้นไป
อืม
ทำจนหมดแล้วพี่อ้นน่ะเข้าใจความรู้สึกนี้เพราะถ้าเรือเกมหนึ่งเจาะยี่สิบครั้งอัพ
อืม
หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ยิงยี่สิบกว่าครั้ง
อืม อืม
แต่ยิงแล้วมันก็มันติดเซฟอ่ะ
ให้ทำ
วันนี้ที่โบ้บอกอ่ะหกครั้งเรายิงเข้ากรอบ
<laughs> อ่าเซฟไปห้า
ประตูเซฟห้าครั้งผมว่ามันก็ต้องยอมแต่ว่า
อืม
เออ
ในมุมนึงตอนนี้ที่ผมจะพูดอ่ะผมต้องการเดียวคือความดุดันเราไปไหนวะ
อืม
อืม
ไอ้คำว่าดุดันอ่ะมันกว้างนะแต่ผมว่าเอางี้สิ่งที่เราเห็นอยากอยากเห็นจากยูยี่สิบสามอ่ะ
อืม
มันเล่นอ่ะผมเชื่อว่านักบอลไทยเล่นได้
อืม อืม
และเป็นรุ่นพี่พวกนี้มันผ่านความเคี่ยวขนาดไหนผมผมไม่อยากเห็นแบบเสียบอลทำไมมันไม่ counter pressing ไม่แบบเข้าไปดุแย่งบอลพอเล่นไปรู้เลยยังคุยกันข้างล่างแล้วนะแล้วก็เห็นว่าสินชัยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวอึดอัดช่วงท้าย
อืม
อืม
ผมบอกเลยว่าสิบห้านาทีถ้าช่วงพักครึ่งตั้งแต่สี่สิบห้าไปจนถึงหกสิบอ่ะถ้าไม่ได้นะ เป็นอย่างนั้นจริงอึดอัดกลับมาเล่นเก่งเหมือนเดิมแม่โบแกว่งไปแบบแกว่งไปเลยช่วงหนึ่งจนมาดีตอนท้ายที่ศรีลังกาหมด
อืม เก่ง อืม อืม
ถึงได้ยิงทีๆตรงนั้น
อืม
ครับ
เป็นกัปตันทีมรับบอลพลาดได้ง่ายครึ่งหลังคือทดแทนทุกอย่างนะ
ครับ
อย่างที่โบบอกครับจริงๆมัน
อืม
มันเป็นหนึ่งศูนย์แล้วมันมีวงเล็บข้างหลังอ่ะ
ครับ
อ่า
อีกอีกห้ามันต้องได้
อ่า อ่า
ครับ
ลูกจ่อ
ถ้าย้อนใช่อ่าย้อนไปดูอ่ะจังหวะของแพทไม่ไม่ได้โทษนักเตะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปจี้ไปรายตัวโทษรายตัวแพทริกหลุดเดียว
อืม ครับ
อืม
สุพนัทเนี่ยสองครั้ง
ชนเสาครับ
ธีรศักดิ์อีก
ธีรศักดิ์อีก
เจสักยิงหลุดออกไปเอง
ใช่
อ่าเนี่ยที่นับนิ้วเนี่ยสี่ห้าแล้วนะ
เออ ครับ
คือแล้วมันไม่ใช่สี่ห้าที่แบบว่าโอ้ยิงไกลแล้วลุ้นนี่มันหลุดไปยิงอ่ะอย่างสุพนัทอย่างเงี้ยยิงแบบมันน่าจะได้แต่มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ